ได้วางไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้เลยปล่อยไว้ก่อนอาจจะไปได้พี่
เตยว่ายน้ำเป็นเปล่าว่ายน้ำแข่งกับพี่อุ้มเร็ว
ใส่หมวกน้ำหนาวมากเลย
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกน้องเติร์ดใส่หมวกไม่แล้วแม่ไปหาหมวกให้
น้ำหนาวมาก ใส่หมวก
เอาหมวกไหมครับ
เอาหมวกไหม ใส่หมวกไหม
ใส่เปล่าน้องจะใส่ได้หรือเปล่า
อยากเอา อยากเอาไปเอา
ได้ได้แม่ไปหาให้ครับ
โอ้ โอ้ไม่ ติดเอาติด
ยกขึ้นสิลูกยก
ติดไปเลย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ติดไปเลย
บอกน้องยกขึ้นยังไง นั่นแหละยกอย่างนั้นแหละ น้องเติร์ไม่ต้องเอาลงไปนะลูกมันเปอะนั่นเอาลงไปแล้ว พี่อุ้มนอนเลยนอนนอนในห่วงยางเลย นอนได้เปล่า
แข่งว่ายน้ำใครถึงเรื่องก่อนชนะแข่งว่ายน้ำก่อนอ่ะเดินหนึ่งสองสาม ใครถึงเรื่องก่อนชนะนะใครถึงเรื่องก่อนชนะ หนึ่งสองสามไปแล้ว เย้ยังถึงก่อน
อันนี้ว่ายน้ำหรือคลานกับเด็กๆ <laughs> อาคานมาไม่ต้องว่ายหรอก
ว่ายไม่ เพราะว่าน้ำ
<laughs> โอ้โหคลานกันใหญ่เลย <laughs> ไปแล้วพี่อุ้มไปแล้วพี่อุ้มไปแล้ว
เย้ถึงก่อน ใครถึงเรื่องก่อนชนะใครถึงเรื่องก่อนใครถึงเรื่องก่อนหนึ่ง สอง
ระวังหน้าทิ่มลูกระวังเข้าหูกันนะ
ฮะ
ระวังหน้าทิ่ม ดูน้องดิ <laughs>
เลือกใครถึงก่อนชนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำเข้าจมูกแล้วมั้งน่ะ ได้ไหมได้ไหมครับ
น้ำ อะไรน้ำขึ้นน้ำขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ มาจะทำ ขึ้นให้ หนึ่ง สอง เอา
เข้าจมูกน้องแล้วมั้ง
นี่
พอยังเอาน้ำพอยังไม่ปิดน้ำแล้วนะครับ
เอา ยังไม่ปิด
ปิดยังลูก
ปิดแล้ว ปิดเลยมา
ไม่ปิดเลยนะ
ปิดเลย ก็ขึ้นมาหายใจแล้วไปแล้วก็ขึ้น
อ่า ได้ลองทำดูสิ
น้ำ ไม่ไหวนะ
<laughs> อยากใส่หมวกเหมือนพี่เหรอ ไปว่ายน้ำพี่อุ้มไป
ของน้อง
ของน้องโอเคของน้องของน้อง
ของใครของใครของพี่ หมวกใครหมวกน้อง หมวกใครหมวกพี่
<laughs>
หมวกใครหมวกน้อง อะ ไม่ดูน้ำเท่าข้อพับน้องแต่ตอนเนี้ยเท่าขาหนู
หนูสูงแล้วไงลูก
น้องแต่ก่อนน่ะน้องตัวเท่าเอวหนูเองแล้วตอนเนี้ยตัวเท่านี้แล้วอ่ะ
โอ้
จริงด้วย
น้องจะ3 ขวบแล้วไงน้อง2 ขวบกว่าแล้ว
2 ขวบเท่าไหร่
2 ขวบ 4 เดือน
4 เดือน เด้อ เอ้ยไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่หนูลอยไม่ได้มันหัวมัน
เอาสิน้องอุ้มลองทำดูสิ
เย็นมันเย็นน่ะหัวมันเย็น
ลองทำดูสิลอยน้ำได้เปล่า
ลอยไม่ได้เพราะว่า
เราก็อย่าไปเก่งสิถ้าเราเก่ง
น้ำมันเล็กเกิน
มันก็เราก็จะจม
น้ำมันอันเนี้ยน้ำมันน้อยเกิน นะ
ลองดูสิ
ไม่เก่ง ไม่เก่งตอนนั้นหนูเคยทำได้นะตอนที่ไปเรียนว่ายน้ำอ่ะ
ทำได้แต่ตอนนี้เหมือนเรากลัวอยู่ไงลูก
ทำได้
อะไรเดี๋ยวน้องเติร์ด
ก็หนูไม่ได้เรียนนานโควิด ไม่ได้เรียนนานหลายปีเลย
อืม นี่ ใช่เล่นอยู่บ้านนี่แหละ2 ปีแล้ว
ไม่ได้หลายปีเลย ไม่ได้เรียนอะไร
2 ปีแล้วเราไม่ได้ไปเรียนว่ายน้ำเราไม่ได้ไปเล่นน้ำ
โควิดปุ๊บไม่ได้เรียน ถ้าหายโควิดปั๊บไป
อยู่บ้านเราปลอดภัยสุด
โอ้
อุ้ยจม
เฮ้ยเฮ้ย น้อง
<laughs>